เมื่อไหร่พืชผักที่เราปลูกไว้จะเจริญงอกงามสักทีหนึ่งนะ
เดี๋ยวฉันเอารถเข้าไปเก็บเกี่ยวเลยนะพี่ฝน
ใครมานั่นน่ะ
ฉันเองปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กนายจะเอารถอะไรมาเก็บเกี่ยวนะ
ก็รถไถไงฉันจะมาเก็บฟักทองแล้ว
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวรอเดี๋ยวอย่าขับเข้ามา
ทำไมอ่ะ
ขับเข้าไปไม่ได้นะใช้รถคันนี้เข้าไปเก็บเกี่ยวไม่ได้นะ
จะเก็บเกี่ยวไม่ได้ได้ไงพรุ่งนี้จะต้องใช้แล้วนะ
พรุ่งนี้จะต้องใช้ฉันเข้าใจแต่แบบว่านายจะใช้รถไถเข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตแบบนี้ไม่ได้
แล้วจะให้ใช้รถอะไรเข้าไปพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายออกมาก่อนเร็วเข้า
กำลังจะขับออกมาใจเย็น
ออกมาก่อนนะตอนนี้เรายังเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้
หมายความว่ายังไงกันนะ
ก็แบบว่าผลผลิตที่เราปลูกไปเนี่ยนะเขายังเจริญงอกงามไม่เต็มที่ไง
แล้วเมื่อไหร่ถึงจะเก็บไปใช้ได้เนี่ย
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอาจจะต้องรอ45วันละมั้ง
พรุ่งนี้จะทำการไหว้เจ้ากันแล้วพี่ฝน
ฉันก็อยากจะให้เขาเจริญงอกงามเหมือนกันถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะต้องพรวนดินแล้วก็จะต้องลดน้ำลงไปก่อนเพื่อที่จะให้เขาโตเร็วๆน่ะนะ
ขุดไปเลยไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วพี่เอกเขาหายไปไหนอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นเขาบอกว่าเขาจะไปต่างเมืองน่ะ
ไปทำอะไรที่ต่างเมืองกันเนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อนเหมือนฉันได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
เฮลิคอปเตอร์มีได้ไงในเมืองเราไม่ค่อยมีใครขับเฮลิคอปเตอร์สักหน่อย
เดี๋ยวก่อนนั่นไงเฮลิคอปเตอร์ใครกำลังมาจอดที่บ้านแล้วน่ะ
เดี๋ยวก่อนตรงนั้นนะคือสวนที่เราปลูกผักเอาไว้นี่
ทุกคนช่วยบอกคนขับเฮลิคอปเตอร์หน่อยแล้วเขาว่าอย่าลงมาที่แปลงผักของพี่ฝนน่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปใครขับมากันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะดูท่าทางคนขับเฮลิคอปเตอร์นี่คุ้นๆชะมัดเหรอ
เขาน่าจะได้ยินที่เราตะโกนบอกเมื่อกี้นะพี่ฝนนะ
ใช่ ถูกต้องเลยนั่นไงเขาลงมาจอดที่ถนนแล้ว
นั่นพี่เอกไม่ใช่เหรอ
จริงด้วยว่าแล้วเชียวทำไมหน้าถึงได้คุ้นๆชะมัดเลย
เป็นยังไงมั่งทุกคน
พี่เอกเกือบไปแล้วนะเกือบจอดลงแปลงผักพี่ฝนที่ปลูกไว้แล้วล่ะ
ไม่เห็นมีผักเลยมีแต่พื้นดินว่างเปล่า
พื้นดินว่างเปล่าที่ไหนผักของพี่ฝนที่ปลูกไว้เขายังไม่งอกออกมา
ใช่แล้วฉันปลูกไว้ต้องนานเลยนะ
ถูกต้องแล้วเราปลูกมาไว้ตั้ง43 วันแล้วเขายังไม่เจริญงอกงามเลย
แล้วจะเอาผักที่ไหนไปไหว้ล่ะเนี่ย
นั่นนะสิปัญหาใหญ่แล้วพวกเรา
ฉันคิดว่าเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะ
จริงเหรอ
ปกติ 45 วันใช่ปะ
เรื่องนั้นฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันจะต้องไปอ่านหนังสือดูก่อน
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าพี่เอกจะพาไปซื้อของที่ต่างเมือง
ฮะอะไรนะพี่เอกจะไปไหนนะ
ขึ้นมาเลยทุกคน
จะไปไหนอะ
เขาบอกว่าจะพาไปซื้อของต่างเมือง
ไปซื้อของเหรอ
ไปเมืองไหนกันเนี่ย
ใช่จะไปที่ไหนอะแล้วที่นั่นเขาจะมีพืชผักผลไม้ให้เรากลับมาไหว้เจ้าตรุษจีนเหรอ
มีมากกว่าพืชผักผลไม้อีกเพราะว่าเราจะไปเข้าเมืองหลวงไลโทเปีย
นี่เรากำลังจะไปไลโทเปียเหรอ
เราอยู่ Brookhaven เราไปไลโทเปียได้ไงอะ
ใช่จริงด้วยแล้วเราจะไปได้ไงอ่ะ
ไปได้ไงไปแบบนี้
เดี๋ยวนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าพอมาถึงไลโทเปียแล้วเราจะต้องขึ้นรถโดยสารประจำทางนะ
เราจะต้องขึ้นรถเมล์เหรอ
คือว่าพี่เอกไม่มีใบขับขี่เฮลิคอปเตอร์ที่ใช้กับเมืองเนี้ย
จริงด้วยนี่ไง รถเมล์มาแล้ว
มีคนดังอยู่ข้างในด้วยพี่ฝน
ใครกันงั้นเหรอ
อาจารย์โกโจไงอาจารย์โกโจอ่ะ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้เรารีบขึ้นรถไปกันดีกว่า
สวัสดีครับอาจารย์โกโจ
คือว่าตอนนี้พวกเรากำลังจะไปซื้อผักในเมืองนะคะ
ได้เลยครับผมกำลังจะไปปราบมารพอดี
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอโดยสารรถประจำทางไปด้วยนะคะ
ออกเดินทางเลย
ว่าแต่ที่นี่มีซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่า
ซูเปอร์มาร์เก็ตต้องตรงไปอีกสถานีแรกที่เราจะแวะน่าจะเป็น ร้านทำขนมอะไรสักอย่างนี่แหละพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะต้องนั่งรถเมล์ไปไกลหน่อยก็แล้วกันนะ
นั่นร้านอะไรอะพี่เอก
ไหนอะ
ข้างหน้านั่นไงพี่ฝนดูดิ
จริงด้วยข้างหน้านี้คือ ฉันรู้แล้ว
ที่นี่คือโรงงานผลิตขนม
ใช่โรงงานผลิตขนมหวานน่ะ
ผมลงตรงนี้ก่อนนะครับต้องไปเติมพลังงาน
โชคดีนะคะ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ไปกันต่อ
ดูเหมือนกับว่าเราจะต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อตามหาซูเปอร์มาร์เก็ตนะนะ
เดี๋ยวพอออกจากอุโมงค์ก็น่าจะถึงแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตพี่ฝน
จริงด้วยเหมือนกับว่าพี่ฝนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างทางซ้ายมือ
สถานีต่อไปซูเปอร์มาร์เก็ต
ที่นี่จะมีพืชผักผลไม้ให้เราซื้อกลับไปที่บ้านเยอะหรือเปล่าเนี่ย
มีเยอะแยะเลยแหละรีบลงกันดีกว่า
ขอบคุณมากเลยนะคะที่พาพวกเรามาส่งนะคะ
ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ได้เลยค่ะโอ้โหที่นี่กว้างใหญ่จังเลย
เดี๋ยวพอคุณลุงขับรถไปแล้วเราก็เดินข้ามถนนได้เลยพี่ฝน
ใช่ถูกต้องเพื่อความปลอดภัย
นำไปเลย
ไปกันเล ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ฉันเจอแล้ว
ว้าวที่นี่มีของเยอะจังมีทั้งผักผลไม้นี่มีผักกาดด้วย
ดูนี่สิมีมะเขือเทศแตงโมโอ้โหมีเพียบเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนจะนำผักกาดแล้วก็มะเขือเทศไปด้วยก็แล้วกันนะ
อ้าวพี่ฝนหยิบผักกาดไปแล้วเหรอ
ใช่หยิบผักกาดมาแล้วแล้วก็มีมะเขือเทศด้วย
ถ้าเป็นเนื้อนี่เดี๋ยวพี่เอกหยิบเองนะ
ปุ๊กปิ๊กนายหยิบอะไรมา
นี่ไงพัมกินที่เราอุตส่าห์ปลูกมาเลยนะ
พัมกินงั้นเหรอฉันคิดว่าพัมกินไม่ต้องหยิบไปก็ได้เดี๋ยวที่บ้านเราก็โต
จริงด้วยสิเผื่อกลับไปตอนเย็นแล้วโตเราจะได้ตัดไปใช้เลย
ใช่นี่แอปเปิลเขียวแล้วก็แอปเปิลแดงน่ากินจังเลย
พี่เอกเจอเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลาเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
จริงเหรอนี่พี่ฝนเจอสตรอเบอรี่น่ากินหยิบไปเยอะๆเลยดีกว่า
ถ้างั้นฉันเก็บผักไปเยอะๆนะจะได้ไปทำต้มจับฉ่าย
ได้เป็นไงบ้างพี่เอกได้เนื้อมาหรือเปล่า
นี่ไงได้มาประมาณ5 กิโล
เพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะเพียงพอสำหรับไหว้เจ้าแล้วล่ะนะเราไปจ่ายเงินกันเถอะ
ที่นี่เขามีระบบคิดตังค์อัตโนมัติด้วยดูดิ
จริงเหรอ
เอาของไปวางปุ๊บก็คิดตังค์เลยอ่ะ
ดีจังเลยนี่เราสามารถเก็บกลับบ้านได้ด้วย
เขาห่อใส่ถุงให้ด้วยอย่างเท่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เวลากลับบ้านกันแล้วล่ะปุ๊กปิ๊ก
มาเร็วทุกคน
เราจะต้องนั่งรถประจำทางอีกใช่หรือเปล่า
เราจะต้องนั่งรถประจำทางไปลงตรงจุดจอดเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะ
โอ้โห ดูท่าทางพวกเราน่าจะต้องไปกันไกลมากเลย
ไม่ไกลหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณลุงเขาก็ขับรถมารับพวกเราแล้ว
จริงเหรอ
ทางนี้ทางนี้ตรงนี้มีที่นั่งด้วยนะ
อยากจะบอกว่าตอนนี้ใกล้จะมืดค่ำแล้วเราจะกลับไปจัดบ้านจัดงานทันหรือเปล่าเนี่ย
ทันอยู่แล้วขับเฮลิคอปเตอร์แป๊บเดียวก็ถึง
ในที่สุดตอนนี้เราก็กลับมาถึงเมืองบรู๊คเฮเวนแล้วล่ะ
กว่าจะมาถึงนานเหมือนกันนะ
นั่นไงบ้านติดไฟไว้พอดี
เดี๋ยวพี่เอกจะจอดลงที่หน้าบ้านให้พี่ฝนนะ
ใช่จอดลงที่หน้าบ้านห้ามลงที่แปลงผักเป็นอันขาด
ไม่ลงอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนนั่นอะไรอ่ะ
ฮะอะไรเหรอ
ชัยโย
<laughs> เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊ก นายดีใจอะไรกันอย่างนั้นเหรอ
อ้าวก็พัมกินที่ฉันปลูกเอาไว้ตอนนี้เจริญเติบโตหมดแล้ว
จริงเหรอ
ดีนะที่ไม่ซื้อมา
จริงด้วยพัมกินเจริญงอกงามแล้ว
ลงไปดูกันดีกว่า
ใจเยอะในที่สุดก็ทันเวลาพอดี
พี่ฝนดูนี่สิมีเต็มสวนเลยอะ
ใช่อย่างเยอะเลยล่ะพวกเรา
งั้นก็ขุดไปใช้กันเลยดีกว่าพี่ฝน
ได้เลยได้เลยแต่แบบว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์นี่เขาเรียกว่าอะไรนะพลั่วแล้วก็จอบนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ขุดกันไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เอกจะเอาของไปเก็บไว้ข้างในบ้าน
ได้เลยได้เลยพี่ฝนก็จะนำของไปเก็บในบ้านเหมือนกันวางไว้บนโต๊ะนี้ก็แล้วกันนะ
ฉันได้พลั่วมาแล้วอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวนายตั้งโต๊ะแล้วก็จัดบ้านจัดสถานที่กันเลยก็แล้วกันนะ
ให้ฉันไปตั้งโต๊ะงั้นเหรอ
ใช่นายตั้งโต๊ะแล้วก็เดี๋ยวมาช่วยฉันขุดพัมกินไปด้วย
พี่ฝนพี่เอกเจอรถไถของใครไม่รู้อยู่ข้างหน้า
รถไถปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้วรถไถฉันเองหรือว่ารถไถมาเก็บเลยดีกว่า
ไม่ได้หรอกเราจะต้องขุดขึ้นมาแบบนี้นี่เดี๋ยวฉันทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ถ้าเรารถไถเข้ามานะพี่เอกคิดว่ามันคงจะพังหมดอะ
นี่ไงฉันได้มาแล้วพัมกิน
แบบนี้นี่เอง
สุดยอดไปเลยในที่สุดพวกเราก็ประสบความสำเร็จในการปลูกผักไว้ใช้ในวันตรุษจีนแล้วล่ะ
<laughs> เดี๋ยวตั้งโต๊ะตรงนี้เลยดีกว่าพี่ฝน
ตั้งโต๊ะที่หน้าบ้าน
เราจะต้องตั้งโต๊ะที่บริเวณหน้าบ้านแล้วก็จัดไหว้ตรงนั้นแหละ
ใช่มาทางนี้เร็วเข้าเราเตรียมอุปกรณ์แล้วก็อาหารมาวางตั้งโต๊ะไว้ที่หน้าบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวฉันจะวางโต๊ะ โต๊ะแรกนี่วางตรงหน้าประตูนะ
ใช่นี่ที่เราไปซื้อมาที่เมืองไลโทเปียก็จะมีแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงมี banana แล้วก็เนื้อด้วยนะ
พี่เอกเอาไก่เข้าไปอบมาแล้วเมื่อกี้
ดีจังเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ปุ๊กปิ๊กตั้งโต๊ะเลยเร็วเข้า
ได้เลยรอสักครู่นะ
หลังจากที่นายตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้วฉันก็จะนำข้าวของมาวางไว้นี่ไงมีทั้งขนมเข่งขนมเทียนด้วย
โต๊ะไม่พอเดี๋ยวพี่เอกเพิ่มเติมเข้าไปแล้วกัน
ได้เลยเพราะฉะนั้นไก่เราก็จะอบไปเรียบร้อยแล้วนำมาวางตั้งโต๊ะไว้แบบนี้
ไก่หมูและปลาวางไว้บนโต๊ะเลยพี่ฝน
ใช่มีขนมเค้กขนมเทียนขนมเข่งด้วยนะ
แล้วที่สำคัญน้ำผลไม้ที่ซื้อมาอยู่ตรงไหนเนี่ย
น้ำผลไม้ น้ำผลไม้อยู่ในกล่องแล้วพี่ฝนก็หยิบอันนี้มาด้วย
หยิบอะไรมานั่นน่ะ
ขนมสายไหม
ขนมสายไหมก็ใช้ไหว้ได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็จะมีไอศครีมด้วยนะ
ฉันชอบมากเลยว่าแต่ว่าเราเริ่มไหว้กันเลยได้ไหม
ยังไม่ได้หรอกปุ๊กปิ๊กเราจะต้องจัดสถานที่ให้เรียบร้อยก่อนนะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนก็รีบจัดเร็วๆเข้าฉันหิวข้าวแล้วอะ
นี่ไงฉันกำลังประดับไฟแสนสวยแล้วก็จะต้องมีเทียนด้วยนะ
มีเทียนใช้เทียนสีอะไรอะพี่ฝน
ใช้เทียนสีขาวหรือไม่ก็สีแดงก็ได้นะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็รีบจัดโต๊ะเลยพี่ฝน
ก่อนอื่นจะต้องวางดอกไม้ก่อนนี่ดอกไม้เป็นดอกกุหลาบก็สวยดีนะสีแดงนะ
วางดอกกุหลาบเป็นช่อแบบนี้เลยใช่เปล่า
ใช่วางแบบนี้เลยสวยดีด้วย
นี่เราจัดโต๊ะไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วยังอะ
น่าจะเรียบร้อยแล้วแต่แบบว่าเหมือนลืมอะไรไปบางอย่าง
นั่นน่ะดิเหมือนลืมอะไรไปบางอย่างจริงๆด้วย
ลืมอะไรไปนะฉันนึกไม่ออกเลยนะ
ลืมอะไรอะพี่ฝนเราต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกอย่างนั้นเหรอ
ใช่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องอ๋อฉันนึกออกแล้ว
อะไรอะพี่ฝน
พัมกินไงพัมกิน
จริงด้วยพัมกินที่เราเก็บมาตอนนี้เป็นไงมั่งอะ
พัมกินที่เราเก็บมาเราจะต้องนำมาวางตั้งเอาไว้แต่ว่าตอนนี้อุปกรณ์ฉันเต็มหมดแล้ว
ของฉันก็เต็มเหมือนกันน่ะ
งั้นไม่เป็นไรเราวางไว้เรียบร้อยแล้วเพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วล่ะ
พัมกินนั้นน่ะเหมือนกับว่าพี่เอกเอาไปนึ่งมาแล้วนี่นะ
ใช่พัมกินนึ่งแล้วก็จะอร่อยมากๆกินผักเยอะๆดีมีประโยชน์ แต่ว่าเหมือนลืมอะไรไปบางอย่างจริงๆนะ
พี่ฝนยังลืมอะไรอยู่อีกเหรอเนี่ย
นึกออกแล้ว
อะไรอ่ะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย
จริงด้วยวันนี้วันตรุษจีนเราจะต้องเปลี่ยนชุด
ใช่อาหารก็พร้อมแล้วไฟประดับเรียบร้อยแล้วมีดอกไม้แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องรีบไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
ถ้าอย่างนั้นแยกย้ายไปเปลี่ยนชุดแล้วกลับมารวมกันที่ข้างหน้าบ้านนะพี่ฝนนะ
ได้เลยได้เลยชุดก็จะต้องเป็นชุดสีแดงนะ
ชุดสีแดงเหรอฉันยังไม่มีชุดเลยนะ
มีฉันเตรียมไว้ให้นายเรียบร้อยแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ชุดที่พี่เอกจะเตรียมมาจะเป็นชุดสีแดงครวน
นี่พี่ฝนก็มีเหมือนกันชุดอย่างเท่เลย
ปุ๊กปิ๊กพี่ฝนยังไม่ลงมาอีกเหรอเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วล่ะ
เช้าพอดีเลยพี่ฝน
<laughs> เดี๋ยวก่อนเช้าพอดีเลยเหรอ
ใช่แล้วเช้าพอดีเลยเป็นไงชุดฉันเทพอ่ะ
ชุดเท่มากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็ประสบความสำเร็จในการจัดบ้านในวันตรุษจีนและที่สำคัญขอให้ทุกคนมีความสุขกันด้วยนะคะ
มีความสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ